ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook ดูไบสายดันเลนกันด้วยก็วันนี้ครับเข้าอู่มา ไม่ได้เข้าอู่มา2 วัน ไปพิจิตรมาวันนึง แล้วก็มาวานฉีดยาฆ่าวันนึงนะ นี่ครับเข้าอู่มาเจอแบบนี้เลย เจ๋ว สีสดใสอีกแล้วครับผม ได้ข่าวว่าลูกค้ามารับวันนี้นะ แล้วก็ นี่ครับ ล้อซิ่ง ล้อนี้จะเป็นสเต็ป9นะ นี่ เห็นเขาเขียน น่าจะเป็นสเต็ป9นี่ นะครับ 9.0 สเต็ป9จริงๆด้วย แล้วก็เป็น น้ำหนักรวม น่าจะข้างละ 27.8 นี่ครับเว้าใบ จานโต นี่ แล้วก็ดาม ตอนแรกผมก็ไม่ได้สังเกตนะ นี่ครับ ที่เขาดามที่เขาไม่ใช่อะไรนะ คือเขาไม่ได้ใส่เหล็ก นี่ครับเหล็กพาดนี่นะ ปกติล้อมันจะมีเหล็กพาดนี่ แต่นี่ก็เหมือนเขาดามช่วยไปเลยครับ นี่ดามนี่ดามนี่ ก็คือดามแบบเป็นทรงนี้เลย นี่ การนี้ข้างละ27 โล รวมกันทั้งหมดก็เป็น54ตีว่าจุด8ก็เป็น55กว่านะครับ ล้อ แล้วก็อันนี้เป็นขูบ โอ้โหวัยรุ่นขึ้นมาเล่น อันนี้เป็นขูบ อันนี้จะเป็นรุ่นธรรมดา รุ่นธรรมดาจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายเลย คือรุ่นธรรมดา ก็คือจะเป็นอย่างนี้ลูกก็จะเหมือนกันหมดครับ คือว่าธรรมดาก็คือนี่ จะไม่ได้เจาะ ไล่เบา จะไม่ได้เจาะไล่เบานะหนึ่ง แล้วก็คอก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ อันนี้คือรุ่นคอแข็งธรรมดาเลย แต่ถ้าเป็นรุ่นคอปรับ วันนี้มีให้โชว์2ตัวนะครับ นี่ คอปรับจะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือคอปรับนะครับ ราคาก็จะแตกต่างกันไปอีกนิดนึง แต่ก็คือเป็นตัวธรรมดาอยู่ คือไม่ได้เจาะไล่เบานะ ไม่ได้เจาะไล่เบา ก็ยังเป็นตัวธรรมดาอยู่นะ นี่แล้วก็จะเป็นคอปรับ นี่มาก็เสียงดังเลยเนี่ยไปเก็บอะไรใครเข้ามาก็ไม่รู้เนี่ย ไปเก็บอะไรใครเข้ามา อันนี้ก็จะเป็นคอปรับแต่สองตัวเนี้ยเหมือนกันเลยนะแต่ต่างกันที่คอปรับกับไม่ปรับแต่เป็นตัวธรรมดาหมด ช่างไหมราคาต่างกันไหม ช่าง ราคาต่างกันไหม ปรับ
ต่างคอปรับ
กับไม่ปรับอะ
ต่างคอปรับ
ต่างกันมันเหมือนกันนะต่างกันเท่าไหร่
เออไม่
นึกไม่ออกก็ช่างนอนน้อยช่วงเนี้ย ก็
500
ต่างกัน500คอธรรมดานะครับ ก็ ราคาจะต่างกันอยู่500 บาท นี่ก็จะได้เป็นคอปรับนะ คอปรับแบบนี้ ก็จะเป็นเกลียวใหญ่ๆเลยนะ นี่ครับ เป็นเลสสแตนเลสอะไรเนี่ยตาเป็นใหญ่ไหมเนี่ย
ใหญ่
<laughs> เป็นใหญ่คู่นะครับ นี่ ลูกค้ามารับวันนี้ รับวันนี้ใช่ไหม
มันนี่
แล้วนู่นด้วยปะ
ไปย่ำนามาทันเปล่าไม่รู้
มาทานเปล่าไม่รู้พร้อมรอใช่ไหม
เนี่ย
อันนี้รอเขาปะเนี่ย
เราของตัวนู้นเนี่ย
ที่ไหนนะที่ไหนเนี่ย
ของถุง
ของขงนะครับเสร็จแล้วล้อกับตัวขุบล้อมาแล้วล้อเสร็จแล้วนะ นี่รับได้เลย แต่สองตัวนี้เขาว่าเจ้าของจะมารับวันนี้นะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ อันนี้คิวของเดือนไหนเนี่ยเดือนที่แล้ว
อะไร
เนี่ย ไอ
รอบเดือนสิงหา
รอบเดือนสิงหาใช่ไหมเนี่ย
ใช่ ยังไงครับ <laughs> รอบเดือนสิงหา
รอตามคิวนะครับ ก็มาดูน้ำหนักถาดกันดีกว่า
เหล็กหนา
อันนี้เป็นเหล็กหนานะนี่คือน้ำหนักอันนี้น้ำหนักถาดหรือทั้งตัว ทั้งตัวนะ
ตัว
เฮ้ยไม่ใช่ไอตัว
เฉพาะตัวไม่รวม
เฉพาะตัวไม่รวมลูกนะครับ56 กิโล ก็คือเฉพาะตัวเลยไม่รวมลูก ลูกก็จะอยู่ที่
15
นี่ตัวเลขอยู่นี่ นี่ครับ15 กิโล รวมกันก็จะเป็นนี่71
ของคนแก่ใช้งาน
อะไรของคนแก่ เนี่ย ว่าเขาแก่ อันนี้ช่างเขาบอกเป็นของคนแก่ใช้งานนะ แต่อันนี้คือเป็นรุ่นคอแข็ง น้ำหนักถาดก็เป็น52.4
หนักรวม
น้ำหนักรวม จะอยู่ที่ 68.2 นะครับ เนี่ยน่าจะหนักต่างกันตัวนี้เนี่ย ตัวคอปรับกับไม่ปรับนะ ใช่คอปรับก็จะหนักกว่า แต่ก็ แล้วแต่คนชอบครับ ถ้าชอบคอปรับก็เพิ่มอีก500เป็นตัวธรรมดานะ อย่างที่ผมบอกก็คือที่ไม่ใช่ตัวธรรมดาตัวที่ว่าเจาะไล่เบาเจาะไล่เบาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ นี่ เราจะไล่เบาให้นะครับ เจาะไล่เบาถามว่าเจาะแบบนี้คงทนไหมคงทนนะครับไม่มีผลนะ ก็คือ ที่รับน้ำหนักก็คือยังอยู่เหมือนเดิมนะครับนี่คือเอา นี่มันยังอยู่แบบในนี้มันอยู่นะ ไม่มีผลนะครับ ใครบอกเจาะแล้วอ่อนเจาะแล้วอะไรไม่อ่อนนะ
เราคำนวณก่อนครับ
มันตัวรับน้ำหนักของเหล็กมันยังอยู่นะครับนี่ไม่เจาะไปถึงมันนะ
ช่างคำนวณแล้วเจาะไงได้
ช่างเขาบอกเขาคำนวณแล้วนะการนี้จะเป็นสเต็ป ลูกใหม่ครับก็สวยไปอีกแบบนึงนะ นี่เป็นลูกใหม่ ใส่จานใหม่ใส่จานแบบถีบน้ำออก เดี๋ยวเรามาดูกันจานถีบน้ำออกเป็นไง นี่
มันก็จะเปลี่ยนเรื่อง
มันจะบิด ปั๊บ ปั๊บมันจะถีบออกนะ ก็ ของเล่นใหม่ของช่างเขา มีมาโมเรื่อยเนี่ย
ทำเป็นเรื่อย
ทำไปเรื่อยว่างไม่ได้ ก็จะเป็นรุ่นนี้ก็จะเป็นแบบจานแบบถีบน้ำออกนะ แต่ถ้าเป็นรุ่นนี้ก็ยังเป็น เหมือนเดิมอยู่ครับ เป็นแบบว่าการใส่ตัด ยังไม่ถีบน้ำนะยังไม่ได้บิดถีบน้ำตัวนี้ แต่ถ้าเป็นลูกตัวนี้ก็จะเป็นแบบบิดถีบน้ำแล้วนะ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นของ7ตัวของเดือนนี้ ใช่ไหมคิวอ่ะ
พฤศจิกา
พฤศจิกา ที่ว่า7ตัวนะ เราจะเป็นได้4แล้วเหลืออีก3ใจเย็นนะ แต่วันนี้ครับก็ มี คนมารอรับมารับวันนี้เนี่ย2ตัวเนี่ย แต่นู้นไม่รู้จะมาทันหรือเปล่าล้อกับ ตัว เมกาสิบ ก็โอเคครับผมเดี๋ยวรอเจ้าของมารับ ก็ฝากติดตามช่องไว้ช่วงช่องวัยรุ่นดูใบด้วยก็สวัสดีครับ